ต้มไข่ยางมะตูมให้ง่ายและเป๊ะเหมือนเดิมทุกครั้งด้วยวิธีนี้ค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว
วันนี้เราจะใช้ไข่3ฟอง มีน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องน้ำไม่ต้องร้อนนะคะ ใส่ลงไปให้ท่วมเลย ก็มาเปิดไฟกันเลยค่ะ ใช้เวลาในการต้ม 10 นาทีสตาร์ทเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะหลังจาก 10 นาทีแล้วนะคะ 10 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยแล้วก็เอาไปเทน้ำออก เอาน้ำปกติใส่ไว้เลย แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเอาออกกัน แช่น้ำมาได้สักพักแล้วเนาะ แล้วก็เย็นแล้วนะ เทน้ำออก แล้วเดี๋ยวเรามาปอกดูกันเลยค่ะ
สุดท้ายก็จะได้ไข่นุ่มเยิ้มแบบนี้ค่ะ ปอกก็ง่าย จะใช้มีดตัดหรือปอกเปลือกแล้วตัดด้วยเชือกก็ได้ รับรองฟองสวยน่ากินทุกครั้งเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Nanny Da Boss เพื่อเป็นกำลังใจจะได้สร้างคลิปดีๆ และแชร์สูตรหรือเคล็ดลับอาหารง่ายๆ ที่มีประโยชน์ให้ทุกคนได้ลองทำกันค่ะ